อันนี้นะสวย ขอบเสมอกัน ไม่เหลือเศษผ้าเลย ลมดูดจะทำงาน เห็นไหมเวลาใส่ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกซึ่งตัวนี้สำเร็จรูปมาจากโรงงานเลยขยับได้ว่าความกว้างของตะเข็บอยู่ที่เท่าไหร่นะ ปีกตัวนี้ลงในล็อกตัวนี้ ลงนี้แบบนี้ จะเป็นเสียงลมดูด เราพับผ้าเนี่ยพับใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ชายมันจะออกมา ถ้าเกียร์มา ริมจะพอดี อุปกรณ์พวกนี้นะครับจากพวกนี้จะมีอุปกรณ์ครบทั้งหมดมีฝาครอบ เพื่อปิดกั้นเพื่อไม่ให้ชิ้นงานเราเข้าไปในท่อดูด นะครับ ตัวกั้นผ้า ขยายความกว้างได้นะ แล้วตัว การสไลด์ของปีกผีเพื่อไม่ให้ผ้าเกิน ตรงนี้มันก็สามารถตั้งออกมาได้ตัวนี้อุปกรณ์ครบมากที่สุดแต่นี้มาครบเซตจริงๆการปรับถี่ห่างของฝีเข็มนะเรากดลงไปมือขวาหมุน เลขหมุนให้ไปตามรอบนะ แล้วตัวนี้มันจะลงล็อก ตัวมือซ้ายเราจะลงล็อกตอนนี้อยู่ 3.6 ถ้าเราต้องการห่างก็ปรับขึ้นมานะแต่ถ้าเราต้องการถี่เราก็ปรับลงมามันมี 1.4 ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่ผ้ายืดใช้อยู่3 จุดประมาณ 3.6 คือเวลาเราปรับกดลงไปถ้าไม่ตรงจุดเขาจะกดไม่ลงแต่ถ้าตรงจุดเขาจะกดลงอย่างนี้ นะ มันลงละ อันนี้คือปรับฝีเข็ม ผ้ายืดผ้าย้วยผ้ามันยืดมากยืดน้อยมันจะเป็นคลื่นแบบนี้คลายน็อตตัวนี้ออกคลายน็อตตัวนี้คลายออกแล้วหมุนมันจะขึ้นลงได้ผ้าแต่ละชนิดความยืดหยุ่นไม่เท่ากันตรงนี้เป็นปรับยืดย้วยเพื่อลดคลื่นเวลาเราทำงานผ้าออกมาจะได้เสมอกันสวยแบบนี้
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ 02-869-7017-9 โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม 52 ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่าง ยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย จักรเย็บผ้าชัวร์มั่นใจคุณภาพได้ชัวร์ชัวร์